เออ อยากแท้ อยากแท้ โอเคไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นหรอก อืม แต่เตรียม อ่ะ โอเค แหม แต่เตรียมนะจ๊ะ นี่ เป็นอาหารเช้าคนใต้เนาะ แต่เตรียม อันนี้แต่เตรียมเหมือนกัน เตรียมกุ้ง ขนมจีบกุ้ง อันนี้ก็จะเป็นขนมจีบกุ้งแบบไข่เค็มโปะข้างบนแต่กินไข่เค็มหมดแล้ว แต่จะลูกใหญ่มาก สถานการณ์โควิดก็ยังเรื่อยๆชิวๆนะครับผมยังหามุมกล้องไม่ได้เลย ได้ปะเนี่ย ได้ปะ มุมกล้องโอ้ยอืมอันนี้จะทำน้ำพริกตาแดงนะจ๊ะอืมอร่อยมากมายเอาเท่าที่ได้เนาะอืมอืมใช้ได้เลยอืมมันมีข้าวต้มข้าวต้มหมู มันไม่ใช่ข้าวต้ม มันจะเป็นโจ๊กหมูนะฮะ โจ๊กหมูก็คือเนื้อข้าวต้มเนื้อโจ๊กเนี่ยมันจะละเอียดกว่าข้าวต้มเนี่ยเห็นไหม มันแทบจะเป็นน้ำไปเลย เห็นปะ มันจะไม่มีความเป็นเม็ดเม็ด ไม่มีความเป็นแบบ อ่า ไม่มีความเป็นเม็ดข้าวอ่ะ มันจะเนียนละเอียด แล้วก็เครื่องมันก็จะแน่นๆแบบนี้ เลิศ เอาไว้มากินให้ดูกันนะ ก็ไม่มีอะไรหรอก สาระบ้างไม่สาระบ้างนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรดีอะ เดี๋ยวค่อยหาเรื่องคุยแล้วกันเนาะ คุยไปด้วยกินไปด้วยตอนเช้าๆนะครับ จะมา เอ่อ ทำคลิปให้ดูตอนเช้าๆแล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่รู้จะกินอะไรเยอะแยะอะ ถูกไหม แบบบางทีมันก็ แบบเราเป็นคนแบบติด YouTube ไง กินไปด้วย ดู YouTube ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าดูข่าวไปด้วย ช่วงนี้ข่าวโควิด เราก็ติดตามทุกสถานการณ์ ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยสวีเดนก็มีความแบบใช้มาตรการแบบไม่ล็อกดาวน์นะ ไม่ล็อกดาวน์ แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนเนี่ย คนในประเทศน่ะติดเชื้อกันเอง แล้วก็มีแบบทำให้เหมือนกับให้ร่างกายน่ะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเอง เขาเรียกว่าเหมือนกับ body anti bacteria body anti virus อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาคาดการณ์ไว้ว่าถ้ามันจะได้ผลดีที่สุดคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันได้ผลแค่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันทำให้เท่ากับมันไม่มีผลอะไรเลย แล้วประชาชนก็ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็เสียชีวิตมากขึ้นด้วยเนี่ย มันทำให้เราก็กลับมาคิดว่า บางทีร่างกายเราก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นเนาะ แล้วมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้ล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่เราจะกลับมาฟื้นฟู กลับมาทำใหม่ กลับมาล็อก ล็อกดาวน์เริ่มทำใหม่อะไรเงี้ย มันยาก คนมันติดเชื้อไปแล้ว แล้วประเทศสวีเดนมันคนมันน้อยไง คนมันประมาณสิบล้านคนมั้ง น้อยกว่าบ้านเราอีก ก็ยังดีนะที่ว่าบ้านเราแบบรีบล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ See you again tomorrow หรือว่าจะมาลื่นมาเรืองก็ค่อยว่ากันนะครับผม บาย